สวัสดีตอนเช้านะครับทุกคนโห วันนี้ก็มากับความดื้ออีกเช่นเคยนะครับสวัสดีครับเดี๋ยวโอ้เหรอมีแต่วิ่งหลายเว้ยโอ้ก็สวัสดีครับเหรอโอ้ เวียนสวัสดีค่ะในเวียนค่ะโอ้ย เอาละ ถ่ายแทบไม่ทัน โอ้ พี่ตังสวัสดีค่ะ ตังสวัสดีค่ะแหละ ตังก็บ่ค่อยมีแห้ง <laughs> พี่ตังไปทำหมันมานะครับ วันนี้เป็นวันที่3แล้ว อยากออกไปวิ่งเล่นกับน้องเหรอลูก ฮะ เดี๋ยวค่อยไปวิ่งนะดูดิโอ้ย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 เฮ้ยเลย เฮ้อ ไปเล่นข้างนอกเดี๋ยวนี้ ออกไปเดี๋ยวนี้หยุดหยุดหยุดบักวัดหยุด โห ไปแม่ลงไปเลย โอ้ยเนาะ โอ้ลงมาลูก แว่นขึ้นมาไม่ได้นะ โอ้ ฮะแม่อยู่โน่น ลงมาลูก วิ่งเลยได้ไง มาเร็วๆป้าลงไม่ได้นะจะบอก โอริโอ ลงมามันจะตกลงมาสิ ขึ้นเองลงเองเลย
นี่ของมาอยากจัดการ
<laughs> ลงมา ยายมาแล้ว ยายมาแล้ว ขู่หน่อย ขู่เลยยาย ยายขู่เลยอุ้ย อุ้ยแต่
ตาอยู่ไหนตามาตีโอ้หน่อย
เออตามาจัดการไอ้โอ้เลย <laughs> เอาโอ้ก็ออกไม่ได้เหรอโอ้เอารองเท้าป๊าเก็บไว้เดี๋ยวนี้นะ โอ้
ทำคนไม่ได้ทำเกือบ
ไป พากันออกไปเลยยายเอารองเท้ายายไปหยุดหยุดหยุด บักไว้ <laughs> โอ้ย หัวจะปวด มันรองเท้าป๊าจะขาด เอามาคืนโอ้ยวันนี้วุ่นวายสุดๆรองเท้าป้าจะขาดลูก โอ้ยเฮงครูเราเป็นหมื่นผุนได้นี่ลูก <laughs> โอ้มันจะขาดปล่อยอย่างนี้ ป้าขอโทษโอเค <laughs> ไปเล่นกันโน่นเดี๋ยวมาเอารองเท้าป้าได้ไง โอ้ก็แค่ โกรธป๊าป๊าเหรอป๊าป๊าว่าให้โอ้เหรอจะฟ้องตาตาเหรอโอ้ก็กลัว <laughs> โอ้จะกลัวตาตาดุนะครับทุกคน ตาตาดุ โอ้ก็จะกลัวมากที่สุดเลย <laughs> แป๊กมวนอย่างเนาะ เฮ้ยไปไม่ได้นะลูก โอ้ โอ้มาครับ ตาตาจะทำกำแพงหลังบ้านนะครับทุกคน ตาตาจะทำกำแพงหลังบ้านโอ้ไปไม่ได้ลูก ดื้อมาก ดื้อมาก นะเอารองเท้ามา <laughs> มาเอาตอนไหนวะ โอ้ มันจะขาด รองเท้าตาตา ยามันจะขาด เดี๋ยวฟ้องตาตาเลย โอ้แค่หยอกเล่นแค่นั้นเองเหรอ เล่นกันเบาๆ โอ้ <laughs> คาบหัวน้องกันไปลูก เมียนขั้นเขียววะโอ้ย เอาเด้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  มวยคู่เอกเกิดขึ้นแล้วระหว่างไฟขาวกับไฟแดง อันนั้นเอามาเด้ มาที่ละโอมาที่ละโอเอ้ยบ่ยานเด้โอ เอาเด้ เอาเด้ อะไรเนี่ย อะไรอะ อะไรอะ โอ้ย มดนี่หว่า นอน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 แบบไม่ดื้อได้ไหมลูก นอนแบบไม่ดื้อหน่อยแว่น โอ้ก็เย็นสบายละโอ้ โอ้เย็นสบายที่สุดเลยละโอ้มันทำไมอากาศเย็นอย่างนี้ล่ะ ไม่ได้ไปทำอะไรเนาะ อันนี้มันหมอกหรือมันฝุ่นเนาะ พามาดูบรรยากาศหลังบ้านกันนะครับทุกคน แม่น้ำมูลนะครับอยู่หลังบ้านนะครับ โอ้โห อากาศดีมาก ร้อนจัด ร้อนจัด อันนั้นเขากำลังหาปลานะครับ เขากำลังหาปลากันนะครับ โอ้ฝั่งเซ็นทรัลอุบลมีแต่ฝุ่นหรือเปล่าเนาะ เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว โอ้ เหนื่อยด้วยจังเลย พี่ตังทำหมันแล้วพี่ตังไม่ได้มาวิ่งเล่นด้วยแล้ว ต้องรออีกสัก 4-5-6 วัน จนกว่าแผลจะแห้งดีนะครับ แต่พี่โอ้กับพี่แว่นก็ไปนั่งเฝ้าพี่นะตอนเช้ามา เพราะว่าตอนเช้าพี่แว่นพี่ตังจะพาน้องๆมาวิ่งเล่นนะครับ มาเข้าห้องน้ำกันโอ้โหโอ้โหโอ้โห เอาจริงไม่ได้นะยิ้มยิ้มสวยยิ้มสวย แม่ ดื้อเหลือเกินพอคุณเอ้ยโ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 อ้ยอย่าทำพี่แรงหลายลูกพี่จะเจ็บ ทำกันแรงไม่ได้นะครับ มันเจ็บนะครับ ทำเบาๆ วิ่งเบาๆ วิ่งกันเบาๆ โอ้เป่าเล่นหนักสักหน่อยโอ้เล่นเบาๆเองละโอ้เหนื่อยแล้วเลิกเล่นละ โอ้ย สองแม่ลูกนี่อะไรกันนักกันหนาก็ไม่รู้ เกือบชนป๊าป๊าแล้วไหมล่ะ โอ้พี่แว่นไปหาแม่ละ โอ้สเต็ปเยอะนะเรานี่ โอ้สเต็ปเยอะมาก เอาดิ เอาดิ วันนี้โคตร โคตรสนุกเลยอ่ะโอ้วันนี้สนุกมากเลยอ่ะแว่นนะแว่นสนุกกับคนอื่นเลยล่ะเออเยอะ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  เรียกพี่ตังมาเล่นด้วยหน่อยลูก อ๋อไปเล่นพี่เรียกพี่ตังมาเล่นด้วยหน่อย ไหนอะแว่นนะ แว่นเมียแว่นกินน้ำนี่ว่า พี่ตัง พี่ตังมาเล่นน้ำแว่นมาไหมพี่ตัง ตังเอ้ย เป็นยังไงลูก คนสวยเป็นยังไงเอ่ย ตังก็เจ็บแผลตัวถามได้เว้ย ลองว่าปาดคือตังบางทีล่ะ มาตัง <laughs> โอ้ย วันนี้แผลหนูแห้งแล้วนะ มันเห็ดคนมาได้ขาบเขือบแลนคือตุยคือตุยบักอันนี้ โอ้ โห อันนั้นกินน้ำแบบไหนเนี่ยมากินน้ำอะไรตรงนี้ใครละให้กินตรงนี้มันสกปรกมันกินไม่ได้ โน่นไปกินโน่น มันอันนี้มันน้ำอาบน้ำแม่ดิกนั่นน่ะไปกินโน่น เนี่ยกินถังน้อยนู่น มันมาแสบไป มันไม่อร่อยโอ้ก็ชอบกินถังใหญ่ๆละโอ้ ดูมัน ดูสิ เหนื่อยมาก็มานั่งเป่าพัดลมละ เหนื่อยมามานั่งเป่าพัดลมละ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ หายเร็วๆนะตัง พี่ตังขาหายเร็วๆนะคะลูก ไปวิ่งเล่นกับน้องนะ บ๊ายบาย